ข้อที่2นะคะ ทำงานพาร์ทไทม์ ในระหว่างปิดภาคเรียนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยเริ่มงานตั้งแต่ 10 มีนาจนถึง 30 เมษา โดยทำงานเนี่ยทำทุกวันเลย แต่ ได้ค่าตอบแทนเนี่ยชั่วโมงละ 27 บาท และทำงานวันละ 8 ชั่วโมง คำถามคือ ถ้าเขาทำงานจบอะเขาจะได้เงินทั้งหมด กี่บาทนั่นเอง ก่อนอื่นเลย เขาบอกว่าเริ่มงานตั้งแต่ 10 มีนาจนถึง 30 เมษาใช่ปะ 10 มีนาเนี่ยจนถึง 30 เมษามีทั้งหมดกี่วัน ก็ต้องลองนับใช่ไหม อย่างมีนาลงท้ายด้วยคมก็คือมีนามีถึง 31 วัน แต่เราเริ่มงานวันที่ 10 ใช่ไหม แสดงว่าในเดือนมีนาเนี่ยจะมีทั้งหมดที่เราทำงานก็คือเอา 31 ลบ 10 แล้วอย่าลืมบวก 1 ก็คือบวกวันที่ 10 ที่เราทำงานอะ นึกออกปะ ถ้าเราไม่บวก 1 แสดงว่าเราเริ่มทำงานวันที่ 11 แต่ถ้าเราบวก 1 ไปมันจะนับวันที่ 10 ด้วยนะ ก็คือ 31 ลบ 10 เป็น 21 บวก 1 เป็น 22 วัน จนถึง 30 เมษา 30 เมษาแน่นอน เดือนเมษาเราก็ทำงานกี่วันคะ 30 วันถูกปะ เพราะว่าเราไม่ได้หยุดเลย เพราะฉะนั้นในเดือนเมษาเราก็จะนับตั้งแต่วันที่ 1 นั่นเอง เพราะฉะนั้นทำงานทั้งหมด 52 วัน ซึ่ง ทำงานวันละ 8 ชั่วโมง แสดงว่า ทำงาน ใช้เวลาทำงานนะ ทั้งหมด ก็คือเอาจำนวนวันก็คือ 52 วัน คูณด้วยวันละ 8 ชั่วโมง ก็จะได้เท่ากับ ลองคิดเลขออกมา ก็คือ 416 ชั่วโมง ถูกปะ ซึ่ง พอได้ 416 ชั่วโมงแล้ว เขาบอกว่าได้ค่าตอบแทน ชั่วโมงละ 27 บาท จะได้ ค่าตอบแทนทั้งหมด เราทำทั้งหมด 416 ชั่วโมง ซึ่งชั่วโมงคิดเป็นชั่วโมงละ 27 บาท ก็ลองคิดเลขมาดูนะ ก็จะได้ค่าตอบแทนทั้งหมด 11,232 บาทนั่นเอง ก็ดูก่อนเลยว่าเราเนี่ยทำงานกี่วัน ทำงานตั้งแต่วันที่ 10 มีนาจนถึง 30 เมษาแสดงว่าเราอะทำงานตั้งแต่วันที่ 10 ละ วันที่ 10 ก็ยังทำงานอยู่ ถ้าเราเอา 31 ลบ 10 มันจะนับเป็นวันที่ 11 นึกออกปะ เหมือนเรานับวันที่ 1 ถึง 10 อย่างเนี้ย ท่านทำงานตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 จะทำงานทั้งหมดกี่วัน เราก็นับเป็น 10 วันอยู่แล้วป่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แต่ถ้าน้องลองคิดเลขดู ถ้าน้องเอา 10 ลบ 1 อย่างเนี้ย มันจะได้แค่ 9 เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องบวก 1 เข้าไปด้วย ถึงจะเป็น 10 วัน อันนี้ก็เช่นกัน ถ้าเราทำตั้งแต่วันที่ 10 จนถึง 31 เราก็ต้องเอา 31 ลบ 10 แล้วอย่าลืมสำคัญมากคือบวกด้วย 1 เข้าไป ก็จะกลายเป็น 22 วันนั่นเอง ในเดือนมีนาเราทำงาน 22 วัน เดือนเมษาเราทำงาน 30 วัน เพราะว่าเดือนเมษามันนับตั้งแต่วันที่ 1 ละ ถูกปะ ก็คือ 30 วัน ทั้งหมดก็เลยทำงาน 52 วัน และทำงานวันละ 8 ชั่วโมง แสดงว่า 52 วันเนี่ย เราจะทำงานทั้งหมดก็เอาไปคูณกัน ก็คือ 416 ชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งเขาให้ค่าตอบแทนชั่วโมงละ 27 บาท ก็จะได้ว่า 416 ชั่วโมงทั้งหมดคูณ 27 ก็คือเท่ากับ 11,232 บาทนั่นเอง
ขอพักเดี๋ยวนึงเนาะ